สวัสดีนักเรียน วันนี้ครูทำจะมาติว NT ข้อที่ 3 แล้วครับผมก็บอกว่าอ่ะค่อยอ่านไปทีละอันเนาะเขาบอกว่าตุกติ๊กตุกติ๊ก ทำน้ำส้มคั้นได้ 90 ขวดเอาเรารู้แล้วว่าตุกติ๊ก 90 ขวดเขาถามใคร ตูมตาม เพราะฉะนั้นเราก็ไปต่อบรรทัดที่ 2เขาบอกตูมตามทำน้ำส้มคั้นมากกว่าเห็นไหมมี keyword ในคณิตศาสตร์แล้วคือคำว่า มากกว่า วงกลมสีมากกว่าใครมากกว่าตุกติ๊ก 42 ขวด บางคนงงเอ๊ะจะเอามาลบหรือเอามาบวกกันนะ ถ้าครูแทมทำนะฮะก็คือตูมตามเนี่ยเขาหาตูมตามใช่ไหม ครูแทมบอกให้เรียนท่องเลยมาก เป็นบวก ไม่ใช่มากกว่านะ มากเป็นบวกน้อย เป็นลบ ยังไงเขาบอกว่าตูมตามมากกว่าตุกติ๊กตูมตามมากหรือน้อยมากตูมตามมาก ตูมตามมากเอามาอะไรลูกเอามาบวกเพราะฉะนั้น9บวก90บวกอะไร42ได้เท่าไหร่ล่ะ0บวก2ได้2 9บวก4ได้10อะไร13ตอบ132อะไร น้ำส้มคั้นใช่ไหมเป็นอะไรหน่วยเป็นอะไรครับเป็นขวดโอเคไหมเป็นขวดเสร็จแล้วเรามาตอบได้เลยไหม คุณครูครับมันไม่มีคำตอบก็ยังไม่เสร็จไงบรรทัดที่3เขาบอกว่าบรรจุใส่กล่องครูแทมวงคำว่าบรรจุครับใส่กล่องกล่องละ6ขวด ครูบอกว่าจัดแบ่งเป็นการ หารเพราะฉะนั้นบรรจุก็เหมือนกัน จัดแบ่ง หรือว่าบรรจุเป็นการอะไรลูกการหารเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเลข132นี้มาทำอะไรก่อนมาหารมาจัดก่อนมาจัดใส่กล่อง กล่องละ6ขวดก็คือเอามาหาร ทีนี้จะหารยังไงอะเราเรียนจะหารสั้นหรือหารยาวแล้วแต่นักเรียนนะคะแต่ว่าวันนี้ครูทำขอสอนหารยาว โอเค ท่องสูตรคูณแม่6นะคุณครูหารจะท่องไปถึง132เลยไหมคะไม่หารยาวจ้า6คูณอะไรได้1ไม่มีเติม0กัน6คูณอะไรได้13ครับ6 1 6 6 2 12คุณครู12เอามาทำรายการลบคูณลบชักเนาะ3ลบ2ได้เท่าไหร่ได้1ลบแล้วยังไง ลบแล้วชักแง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 กชักอะไรลงมาชัก2ลงมา6คูณอะไรได้12 6 2เป็น12ลบกันได้ คำตอบเจิงตอบ20อะไร22ชงกับช้อย ข้อที่1เห็นไหมง่ายนิดเดียว